ป้าเป็นของคดีเองเดี๋ยวป้าจะเดินเรื่องให้ถึงที่สุดเลยโอเคไหม
เฮียเรื่องใหญ่เลย แค่แค่กูล้มกูโมโหจักรยานตัวเองกูเรื่องใหญ่เลยเหรอ
สุดยอดมากครับสารวัตรครับ คนจริงกระทิงแดง
ทำการสืบ
แต่เหมือนรถ
ใช่เหรอ
รถมันปิ้งไก่ปะ
ว้ายอีแดวปีนได้
ไม่รู้จักสักเพลงเลยอ่ะ
ขายดิบขายดีเฮ้อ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 อะ อุ้ย โอ้ my god ใครทำฉัน จะดานไม่ดีนะ แต่ดานไม่ดีไม่ต้องมาคุยกับเราเลย โกรธมาก ไม่ขับแล้ว ค่าดูแลแดดทนมือทนมือทนตีนดีของค่ะ หนูงอน เออกระยานผิดอะไรมันทำหนูหัวปากอ่ะ พี่คนนี้นั่นเอ้า เขาจะชนนอนน่ะ จะไปไหนก็ไปเลยไป เออมีแต่ตาแวะมา แต่ใน ใช่หรอมีหรอมันมีมามาสิ มันนิทานหนู
โอ้โห
เพราะจักรยานหนูเหรอ จะหลวดบ่นเลยอ่ะ พี่ เมื่อ ม้าใช่ ไม่ใช่มี ม้า เออ ใช่มาม้า หนูเป็นเด็กนะอึ๊บ
คนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ย
ก็ยืนปกติไหนบอกเขาสลบ
สลบจริงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋อ
เอ้าดูคุณจะลงทำไมแล้วรถยังจอดไม่ดีเลยครับแม่คุณก็รีบร้อน
คุณผู้หญิง
อ้า
เมื่อกี้เห็นนอน
เอาเป็นไร
กลิ้งกลิ้งอยู่สี่แยก
อ่ะ อามีน ถ้ามีหนุนนะหนวดอ่ะเราถามรถน่ะนะมาเฉียวหนูนิดนึงน่ะแล้วน้องก็ไม่มองหนูเลยนะหนูนะต้องนะหนูมองไม่เห็นหนูจำไม่ได้
ใครครับน่ะ อ่าคุณ
ตอนหนูล้มแล้วหนูก็หลับตาแล้วหนูน่ะปิดหน้า ปิดตาแบบนี้อ่ะ
คุณใจร่มๆครับคุณผู้หญิงใครครับใครช่างกล้าชนคุณคุณบอกมาเลยครับ
ไม่หนูจะไม่
คุณตะเข้รบกวนด้วย
ครับ
โดนอุ๊ยคุณพี่พี่ให้
นะดูผู้หญิงด้วย
เอาคุณผู้ชาย
เงินหนูเมื่อวานดิพี่ให้เงินหนูเมื่อวานตอนนี้หนูจำได้นะนั้นหนูนั้นน่ไม่ได้นั้นนะนะนะ
มานี่ก่อนครับ เอา คุณพูดอะไรอุ้ยอุ้ยคุณขึ้นรถมาแล้วครับคุณพูดอะไรคุณไปจะไปคุยสอนอไปงั้นคุณบ้าปะไปปีนหลังคารถไม่เดินอ้อมแล้วน่ะ
หนูถอดจากสำนึกใจเดี๋ยวนี้
อ้าวโห ยืดแล้วมั้งน่ะ
เอาน้ำมะนาวน้ำผึ้งไปซอสเป็นห่วงลำคอ
เอาไปแล้วสงบสติแล้วไปคุยที่สอนอแล้วผมจะแจ้งให้ว่าใครชน
ไอ้กูโกหก ไอ้ซอสโกหก
ไปหาหมอไหมนะคุณ เอา เอายืดแล้วมั้งน่ะจมูกอะ
หนู หนูทำอะไรไม่ได้พี่ไนท์สวัสดีครับพี่ออสวัสดีครับ
เออแล้วหาที่จอดก่อน โอ้จอดกันเต็มเลยนะแล้วไปยืนขวางอะไรกันแล้วนะฮะ
ถึกแล้วร้องไห้แล้ว
หลบด้วยครับ
ไนท์เซลิชส่งดาวให้ห้าสิบ
จะได้หายสักที
หลบเลยครับจะจอดรถครับ
ดาว
ขอบคุณห้าสิบดาว
ได้ได้ได้
เอาท่านสารวัตร
พี่ไนท์
เอาหลบหลบ
โอ้นึกว่าใคร
โทษครับโทษโทษโทษดูแล้วมันมันเป็นที่ห้ามไหมเนี่ย
ตายคุณครับ เออคุณผู้หญิงครับ ไปไป
คุณผู้หญิงเอาเลยเอาเลย ลูกลูกหลบหลบให้เจ้าหน้าที่หน่อยลูก
บ้าพระเจ้าคุณชนรถตำรวจแล้วน่ะ
หลบให้ตาเข้กันลูก
เอาไปไป เอาลงจากรถครับลงจากรถคุณผู้หญิง
แล้ว แล้วหนูโกหก
ไป
เอาอุ้มหนูหน่อย
ไปลงบันทึกประจำวันไปลงบันทึก
อุ้มหนู อุ้มหนูหนูเจ็บ
ตาเข้
อุ้มทำไมคุณก็เดินได้นะครับคุณผู้หญิง
นี่เคส
หนูเจ็บเอาหนู
อันนี้เคสอะไรเนี่ย
ครับลุกครับไม่ใช่นะครับนะคุณคุณลุกครับมา
เจ็บอ่ะ
พี่โฮมพาไปที่เพารถหน่อย
วันนี้ไม่มีปาร์ตี้ดาว
เอาไปช่วยประคองประคองคุณอุ้มไปเลยนะครับประคองดีกว่า
แล้วให้ฉันรอที่ไหนรอที่นี่เหรอ
ไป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 
อันนี้ก็ได้ครับ
เอาไอ้ซอสเป็นไรอะคะไอ้ซอสเป็นไรคะ
ก็ผ่านครับคุณผู้หญิง
อ่านะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะมีคนทำร้ายหนู
ไปแจ้งไงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ใครทำอ่ะ
ยังปาร์ตี้ดาวยังไม่มาเลย
ยังกล้าชน
พี่ไอซอสโกหก ไอซอสโกหกน่าจะสักแป๊บนะเดี๋ยวปาร์ตี้ดาวมาแล้วพี่ไนท์
อ่ะค่อยเดินค่อยเดิน เดี๋ยวจะเรียกหมอด้วย ใจร่มๆคุณใจร่มๆนะอ่ะไปอยู่ตรงนี้นั่งพัก เดี๋ยวจะเรียกหมอให้อ่ะไป
เนี่ยหมอหนูเจ็บหนูเจ็บนิดเดียวแต่ว่าหนูเจ็บตัวหนูเอาหัวเท้าหนูมีแผลวันนั้นหนูจะใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้เพราะว่าหนูจะเป็นนาเด่นไอดอลทุกคนหนูต้องใส่กางเกงกางเกงขาสั้นเพราะหนูโดนเต้นน่ะแล้วหนูก็ต้อง
อ้าว เอาไปมัวกับผม อ่ะคุณใจร่มๆคุณสงบสติก่อน อ่ะคุณใจร่มๆใจร่มๆใจร่มๆนั่ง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 
หนูนั้นต้องนั่งตรงนี้หรอนั่งกับใครอ่ะไม่มีคนนั่งกับหนูเลยหนูนั่งอยู่คนเดียวเลยหรอไม่มีใครอยากนั่งกับหนูเลยหรอสักคนเดียวนั่งกับหนูมั้งไม่ได้หรอหนูไม่อยากอยู่คนเดียวมันว้าเหวแล้วเววานั่นน่ะรีบมาหาหนูหน่อยไม่ได้เลยนะนายน่ะ
อ่าใจร่มๆใจร่มๆรอได้ไหมอ่ามีธุระเหรอครับคุณผู้หญิง คุณใจร่มๆคุณ นั่งก่อน
สี่ขวบเองค่ะ
คุณใจร่มๆคุณตั้งสตินะ คุณรู้จักเขาแล้วครับคุณผมดำ
ใช่ค่ะดิฉันเป็นผู้ปกครองอยู่ค่ะตอนนี้
อ่า คุณคุยกับเขาแล้วคุณก็คุยกับผมนะครับคุณผู้หญิงแล้วผมจะ
ได้ค่ะ
ปาร์ตี้ทำมากับ
จดบัญชีจดบิล
อ่ะคุณสื่อสารมา
ไอพี่ไนท์
ตรงนี้อ่ะ
อ่ะ
อ่า
อะไรจะเกิดก่อนกันพี่ไนท์อย่าเพิ่งรีบไปดิปะ
คุณสื่อสารใช่ไหมคะ
อามี เอส
ตำรวจแต่รถชนประชาชน
อาพีร้อยพันพันเปอร์เซ็นต์จะแค่นี้ก็ปวดหัว
มาโรงพักเลยครับ รถชนจักรยาน ตรงร้านเสื้อผ้า ใครที่รู้ตัวก็มาเลยครับด่วนเลยครับ เงียบกิ๊บ
นั้นน่าจะไม่มีหรือเปล่าคะคู่กรณีที่
ต้องเป็นตำรวจนี่แหละครับเขาแจ้งมาครับ
เกิดเหตุ ตำรวจเป็นคนขับรถชน
ใช่แล้วครับ
หลานสาวดิฉันถูกไหมคะ
ทำไมเล่า
ใช่แล้วครับ
แล้วอย่างนี้คือ
เรียกค่าเสียหายหนูหน่อยอ๋อ
คุณมาจับกุมหลานสาวดิฉันได้ยังไงคะคุณตำรวจ
ใครจับกลุ่มครับ
หนู
คุณ
พาเข้า
เป็นไอดอลด้วย
จับกุมเมื่อกี้คุณกุมมือหลานสาวฉันเดินเข้าสอนอ
กุมมืออะไรผมประคองเขาโดนรถชนนะครับไม่ใช่
ดิฉันเห็นนะคะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่ผมต้องให้เขาเดินก็กระไรอยู่
ดิฉันเห็น
มีตำรวจจับรถชนหนูแล้วก็ไม่
ทุกคนเห็นค่ะหน้า
ฮ
ช่วย
ตรงนี้
ะ
หนูแต่เขาก็จับหนูมาตรง
ใช่ไหม
อืมชนตรง
ได้ชน
นี้
ไหนครับ
ประชาชนหรือเปล่าครับน่ะใครชนประชาชน
คนไหน
ใครชนคะใครชนคะใครชนหลานสาวดิฉัน
ชน
ตอนที่
ฉัน
ตำรวจ
หนู
ไม่ยอมจริงๆนะคะเรื่อง
คนไหน
ตอน
นี้มันจะต้องเป็นเรื่อง
ร้องแบบ
ใคร
ที่ใหญ่หลวง
ใจคอไม่ดี
ครับ
ใจเย็นใจเย็น
ใครขับรถ
ที่ฉัน
ใจเย็น
ชนน้องหน
รับไม่ได้นะคะ
ู
หลานสาวดิฉันเลี้ยงและโอบอุ้มมากับมือตั้งแต่อายุแปดขวบยันสิบสี่หนูเลี้ยงมาหกปีพวกคุณ
ฮะซอแล้ว คุณซอเป็นไอดอลด้วยนะคะ
พวกคุณขับรถชนหลานสาวดิฉันเสียโฉมขนาดนี้ จากที่เละอยู่แล้วเละกว่าเดิมอีกค่ะใบหน้าเนี่ย
ไม่ ซอไม่เป็นไรนะฮึบฮึบก่อนนะ
ผมก็ไม่ทราบว่าใครชนกันนะขอโทษนะครับ
อันนี้ร้องไห้ใช่ไหมครับ
<laughs> ทำไม
เออ คิดว่าเออบีทบ็อก
พี่โฮมต้องหาคนทำร้ายมานะเนี่ย
คนไหนคะ
คนไหน
คนไหนที่ทำหลานสาวดิฉัน
หนูจะเล่าให้ฟัง หนูทำออกมาหนูต้องหนูเป็นเป็นไฟซ้ายหนูต้องเลี้ยวซ้ายตามลูกศรที่ถนนเขาเขียนตามจราจรแล้วหนูได้ติดไฟแดงอยู่หลังจากที่หนูติดไฟแดงหนูคันขาหนูก็ไปเกาขาค่ะข้างๆเข่าน่ะมันยุงกัดแล้วหนูก็กลับขึ้นมาจับแฮนด์เหมือนเดิมพอจับแฮนด์เหมือนเดิมหนูก็กำลังจะก้าวเท้าขวาเข้าไปถีบจักรยานหนึ่งทีหลังจากนั้นก็ ฟิว
โอ้ my god
โอ้ไม่
คนก็เรื่องอะไรกันเนี่ย เรื่องรับไม่ได้ค่ะรับไม่ได้รับไม่ได้อย่างนี้ดิฉันต้องแจ้งนะคะมี
ต้องได้รางวัลตุ๊กตา เหมือนกลืนน้ำ
แบบ
สามารถ
ไม่ลง
นี้แบบนี้ต้องค่ะใช่
แจ้งใครมี มีเจรตำรวจหรือเปล่ามีใครที่สามารถที่จะเป็นผู้รับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้อง
บอกบอก
ใจ
พี่บอก
ต้นแต่แค่
ใจเย็น
ป๊าป๊า
เบื้องต้น
ใจเย็น
ให้ไหม
ก็ได้ค่ะ
ก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะครับ
อ่ะบอกป๊าป๊าให้
แต่นี้ไม่มี
บอก
ป๊าป๊า
เลยนะคะ
บอกเลยเรียน
เดี๋ยวพี่บอกป๊าป๊าให้
ใจเย็นใจเย็นๆก่อนนะครับ
เรียนเลยเรียนไป
หยุดหยุดหยุดร้องก่อนครับ
ใจเย็นๆก่อนนะครับเออเกิดเหตุตรงไหนครับ
เกิดเอ็ดอีแดนไฟแดนน่ะ ตอนที่โดนในนั่นนั่นนั่นนนได้หยามนนได้หยามเลย นั่งเรียบร้อยมาก
พี่สาวพี่สาว ช่วยเออแปลให้ฟังอีกทีได้ไหมครับ
ก็คือเกิดเหตุตรงสี่แยกไฟจราจรค่ะแล้วก็ไงต่อนะ
นั่นนั่นนั้นหนูเด้อขับตามลูกศรที่บอกให้เลี้ยวซ้ายหนูเด้อพยายามขับชิดพอทีนี้หนูเจอไฟแดงหนูจอดแล้วหนูก็
อ่ะพอก่อนพอก็พอเท่านี้ก่อนทีนี้ก็ขับรถตามลูกศรที่บอกให้เลี้ยวซ้ายพยายาม
คุณลุงคุณลุง
ว่า
ชิด
ทิ้งกันนะ
มีเรื่องด่วนครับเนี่ย
ชิดขอบไว้
สูสีเลยนะค
แล้วต่อ
อ่าอ่าอ่าครับผมพยายาม
ราช
สวัสดีครับสวัสดี
ชิดแล้วยังไงต่อครับ
แล้วไงต่อ
ฮัลโหลครับ
นั้นนั้นนั้นยุงกัดอยู่ตอนไฟแดงแล้วทีนี้พอไฟเขียวหนูจะเอามือมาจับแฮนด์
เนี่ยเนี่ยมีมีคุณตำรวจขับรถชนซอสครับซอสพริกอ่ะ
อ้าว
แล้วเท่านี้หนูก็ไถขวาขวา
ก็ใช่เลยไม่เหรอขับรถรถรถ
หนูก็เลยถีบออกไปหลังลังจากที่หนูเพิ่ง
ฉันครับกำลังไป
ใช่ใช่เนี่ยไม่รู้ค่ะหาคนร้ายไม่เจอ
จะออกตัวได้หนึ่งทีคุณตำรวจก็ฟิว
อ่ะก็คือว่าเขาก็พยายามที่จะขับไปตอน
เลี้ยวขวาก็
หาหาคนร้ายไม่เจอค่ะ
ที่มันมันเป็นไฟเขียวทีเนี้ยเขาก็ก้มลงไปเกาขายุงกัดยุงกัด
คุณตำรวจคนไหนไม่รู้อ่ะ
มันจักรยานนะครับ
ไงคุณตำรวจ
ใช่คุณตำรวจ
ครับเขาเขา
เกาขาเสร็จปุ๊บ
ชนเลย
เรื่องใหญ่มาก
เงยหน้าขึ้นมาก็
แล้วก็น้องก็โดน
พี่
ฟิว
จับมาที่นี่ด้วย
เรื่องใหญ่มากสอนอเรื่องใหญ่มาก
เออสรุปเลยเหรอครับ
ที่ใช่ค่ะสลบเลยปะหรือว่า
ไม่รู้ครับเนี่ย
หนูจะช่วยกระจายเลย
ร้องไห้ใหญ่เลยป๊าป๊า
คดีนี่หนักนะครับแล้วก็
น่ะ
อะไรนะ
โดนดำรงวินัยหนักนะครับเนี่ย
ไม่รู้จักอ่ะคุณตำรวจชื่ออะไรอะครับ
โอ้มันหลายบทสนทนาเหลือเกินค่ะคุณตำรวจ
พี่พี่หนูโกหกอ่ะ
เออเขาเขาถึงขั้นสลบเลยเหรอครับ
ใช่แล้วก็มีพี่คนผมฟ้าด้วยนะ
สลบหรือเปล่า
หนูน่ะมีพี่คนสีแดงน่ะที่เขาพาคุณคุณหนวดคุณหนวดหนวดเข้หนวดหนวดหนวดเข้น่ะเขาขับมาแล้วเขาบอกเห็นน้องสนมแต่ตอนนั้นน่ะหนูดันลุกขึ้นมาปัดปัดปัดแล้วหนูดันดึงกางเกงดูออกแล้วหนูดันมีเลือดล้นหัวหนาวนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับ นั่นน่าจะมีคุณลุงศักรินอยู่น่ะ
มี
อ่า
ฮะ
เลือดตรง
หัวเข่า
อะไรนะ
หัวเข่า
ใช่ไหม
หัวเน่า
หัวเข่าหัวเข่าค่ะมีเลือดตรงหัวเข่านิดหน่อยก็คือ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อโอเค
เขาเขาถูกชนเสร็จแล้วเขาก็ปัดเข่า
สิบแปดของคุณนะสิเขาอะไร
เนี่ยจะหาคนร้ายยัง
ลุกขึ้นมา
สอน
ไม่ได้เลย
ได้
ผู้ป่วย
ครับยัง
ปกติแต่ว่า
สังหาร
ไม่มาเลยน่ะ
มีเลือดตรงหัวเข่านิดหน่อยแต่ว่าน้องก็ขวัญผวาค่ะใช่น้อง
เน
อ๋อ
ขวัญผวา
สเซนิก
แต่แต่
มาก
ส่งดาวให้
ไม่ได้บาดเจ็บ
เนี่ยเขาแจ้ง
ห้าสิบดาว
อะไรแบบรุนแรงใช่ไหมครับ
อยู่
เป็น
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเขายังไม่พูด
เป็นบาดเจ็บแบบว่า
หนู
เลย
พอรับได้ค่ะแต่ว่า
ตกใจหนูกลัวขวัญไม่อยู่
ครับผม
เป็นเด็ก
ดับ
ครับผม
ใช่ขวัญผวาไปเลย
ตัวขวัญไม่มีขวัญ
โอ้โอ้โอ้
ขวัญไม่
ไปไหน
ขวัญเอ้ย
ป๊า
แล้ว
ขวัญ
ป๊ามา
ขวัญไป
มาโอ
คุมน้อง้
แล้ว ขวัญไปแล้วค่ะ
ได้ครับป๊าป๊าเดี๋ยวหนูเคลียร์น้องก่อนนะ
โอ้โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
ขวัญ ขวัญรู้หายหนูเป็นไอดอลหนูไม่สามารถใส่ขาสั้นได้นะ
น้องบอกว่าน้องเป็นไอดอลค่ะแบบนี้เรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมได้ไหมเพราะว่าเป็นชื่อเสียงที่ก่อ
เก่งมาก
อ่ะ
ตั้งขึ้นให้กับประเทศ
เก่งมาก
ใช่
เค เค Town
เก่ง
คือเป็น
ใช่ค่ะ
มาก
ไอดอลนะครับเนี่ย
เก่งมาก
แบบนี้คือเสียหายค่ะ
คือตอนนี้มันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่
เป็นข่าวใหญ่ดังแน่นอนค่ะ
เอ่อ
เรื่องนี้ต้องถึงหูนักข่าว
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจกำลัง
คุณรอไป
นะคะ
ยุ่งอยู่
เดี๋ยวนะครับคุณผู้หญิง
ได้
ได้ค่ะดิฉันจะ
เดี๋ยว
อ่ะ
ยืน
เอ่อ
คุณคุณคุณใจร่มๆครับ
รออยู่ตรงนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรับผิดชอบไปก่อนเลยแล้วกันเอาแบบนี้ดีกว่า
ดิฉันอยากได้คำขอโทษค่ะ
ดีไหม
หุย
จากคนที่กระทำผิด
ขอโทษแทนแล้วกันนะครับ
ไม่ใช่ว่าใครจะเอาเงินมาปิดปากครอบครัวของ
ขวัญ ขวัญเรียบ
อันนี้คือเหมือนเอา
ดิฉันได้
เออผมไม่ได้จะเอาเงินมา
เงินฟาดหัวเลยอะ
โอ้
ปิดปากครับ
คะ
my god ใช่
คุณตำรวจ
คือผมจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลแล้วก็
คุณคุณตำรวจคุณ
ศัลยกรรมหัวเข่า
คุณเป็นผู้พิทักษ์ประชาชนนะคะ เพราะงั้นการเรียกขวัญและกำลังใจของพวกดิฉันต้องมาก่อนเสมอไม่ใช่หรือ
ถือปาร์ตี้ดาวเอาไปเลยค่ะเล่นใหญ่แล้วปาร์ตี้ดาวมา
ก็นี่ไงครับผมก็รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ดูแล
เฮ้เฮ้
ขวัญกำลังใจ
อยากได้มากกว่ารักษาค่าพยาบาล
พี่ไหนไม่
แต่ก็อันนี้
ดิฉันอยาก
ไหนอยู่
เพิ่มเติม
ได้คำ
ไหมเนี่ย
คง
ไหมครับ
ขอโทษ
คมสันส
พี่ก้อง
จาก
โลไลฟ์
ขอบคุณ
คำ
ส่ง
ครับ
คนที่เป็นคน
ดาวให้ห้าสิบดาว
ขอโทษของคนคน
กระทำ
ให้อาไปเลยค่าเล่นใหญ่
นั้น
เอาเป็นว่าผมขอโทษ
คุณเห็นไหมว่าหลานสาวของดิฉันขวัญกระจุยกระเจิงหน้าเละเทะตุ้มเป๊ะหัวเข่ายังด้านดำอีกโอ้
ซอยไม่เป็นไรนะ ส สน้ำตา
เออเอาเป็นว่าผมขอโทษจริงๆครับ
มีแผลถลอกไหมเนี่ยแล้วจะไปแสดงยังไงอะ
คุณตำรวจคุณมิได้ผิดเลยอย่ากระทำอย่างนี้เลยเถิด ไปเรียกคนที่กระทำผิดมาซะ
เออ
โอ้โอ้โอ้
คือตอนนี้มันเป็นการเอ่อปฏิบัติหน้าที่อย่างวุ่นวายไม่สามารถที่จะแบบ
คือคือใจเย็นค่ะ
เออหาคนทำผิดได้เลยจริงๆมันมันยุ่งวุ่นวายไปหมด
ทำไมกันนะเรื่องมัน
ครบแล้วเหรอ
จะเลยเถิดไปขนาดนี้
มันต้องมีคนรู้สิคะ
ขอบคุณค่ะหนู
เอาเป็นว่า
ต้อง
หมุนหัว
ผมขอโทษแทน
รู้สิ
ให้
แทนเจ้า
คะว่าใคร
ดาวให้
หน้าที่
เป็นคนทำใครเป็นคงทำอุ้ย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยดาว
อ้ออ้าว
ขอโทษค่ะ
อุ๊ย
ครับไม่เป็นไรครับให้อภัยได้ครับ
เดี๋ยวโดนพี่เนยขอบคุณ
ขอโทษค่ะ โอเคเจ้ากันเนาะ
กระซิบกระซิบอีก
กัน
เจ้าเลยเนาะ
ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ไอ้ซอส
น่ะอ่าน้องให้เขาคุยสิว่าเขาจะยอมจ่ายน้องเท่าไหร่นะหนูน่ะเหรอ
ยาส่งดาว
โอ้ยใจจะขาด
เอ่อ
ขอบคุณอีกหนึ่งร้อยดาวพี่ไนท์ขอบคุณสำหรับ
ปิ้งขา
ปิดดาวให้หนูนะไปแล้วขอบคุณนะ
อะไรไหมอะ
ขอบคุณนะ
ด้วยใช่
ต้องพาไปตรวจไปสแกนสมองอีกแล้วก็
อ่า
ค่าศัลยกรรม
หนูชื่อดานายหนูชื่อดานายนะ
เพราะหนูจำชื่อตัวเองไม่ได้หรอแล้วหนูจำพี่ได้ไหม
ดีเขาซ้อมเนี่ย
หนูจำได้ไหมว่าพี่ชื่ออะไร
ใคร ทำก็เหมือนกันนะคะ
ใครนะ
ตามมาแล้ว
เจลแล้วเอาหนูออกไป
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะลูก
น้องจำไม่ได้แล้วอะว่าน้องชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ใคร เขาคือใครอ่ะ
เอ้า
ไป
ป้าเองไงป้าโจเซฟนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บไง
อย่าบอกนะว่านั่นเมลอนอะ
ไม่รู้จักนะใครนะ
เออน่าจะใช่
เอาละ
อายุ
จะเรียก
น้องจำไม่ได้อะค่ะ
ใคร
แต่
สมองต้องกระทบแน่
แล้วตกลงตกลงตำรวจคนไหนชนน่ะ
เออมัน
Officer
ที่แบบวุ่นวายไปหมดเลย
ไม่ได้
แหละแหละแหละ
ก็เลย
แหละ
ก็เลยเข้ามารับผิดชอบแทนดีกว่า
แหละแหละแหละ
โอเค ตอนนี้ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
คืออันนี้คือใคร
แหละแหละแหละ
ชื่ออะไร
เออสารวัตรโจเซฟครับ
อ๋อสวัสดีคุณสารวัตรโจเซฟนะคะ
เป็น พ่อของคุณไอรีนครับ
ค่ะคุณพ่อของคุณไอรินคุณพ่อคะดิฉันก็เป็นคุณป้าค่ะ
มาเคลียร์คดีตรงนี้ ครับผม
ดีน้องใหม่มาดูมานะ
เป็นคุณป้าของหลานสาวคนนี้ที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีดิฉันเป็นผู้ปกครองที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบวนการเรียนนิ้ว
ลาลาลา
ที่เกิดขึ้นคือขวัญของหลานดิฉันได้กระจุยกระเจิงเจิงหาย
ลา
คุณจำเป็นที่จะต้องขอโทษ
จอบื้อมายาวเลย
และจับตัวการคนที่กระทำผิด เพราะว่าคุณเป็นตำรวจผู้พิทักษ์ประชาชน แต่ขวัญประชาชนได้เถิงกระเจิงหายไปแล้ว อย่างนี้คือคุณจะรับผิดชอบอย่างไรไหวคะคุณโจเซฟ
พี่อันไปแล้วอ่ะน้อง
เอ่อ เรื่องเจ้าหน้าที่ขับรถชนเนี่ย อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ คนที่โดนชนก็คงจะเสียขวัญน่าดูเลยอะได้ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะมีผลกระทบทางเอ่อร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะ
มานะไม่ใช่มาดิ
เอ่อที่คุณจะสื่อนี่คุณต้องการเรียกค่าค่าทำขวัญใช่ไหมครับ
ไม่ขอค่าทำขวัญ
คือต้องการรู้คนทำนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาต้องมา
ดิฉันต้องการคนที่กระทำผิด
ขอโท ษ
มาขอโทษ
โน
ทำไมต้องหาให้เจอ
โนโน
ได้ครับได้ได้
โนโนในยานกินดาดินดินนานมา
โดนชนบริเวณไหนล่ะครับ
นอน
จุดเกิดเหตุ
ตอนนอ
สี่แยกนี่แหละค่ะ ตรงสยามเลยค่ะ ฝั่งทางที่กำลังจะมาทางที่จะไปร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
รถอะไรครับ ที่ที่โดนชน
ขี่จักรยาน
ไม่ว่าหมา
จักรยานค่ะ
ไม่ว่าหมาสี่หมาแค่เติมเยอะ หน่อยเอง ลงไปดิ้นทีเออลงไปดิ้นเนาะ
เท่านั้น ลิ้น
ลิ้นลิ้นที่อ่าโอเคเดี๋ยวคุยใน
น้องน้องขับดีๆมากเลยค่ะ
วิทยุให้
คุณตำรวจก็ยังมิวายจะชนเหรอคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมแจ้งขอต้องตรวจสอบในวิทยุก่อนนะครับว่าเป็น officer ท่านใดที่
ใจเย็น
ชนนะสักครู่หนึ่งครับ
ใจเย็น ก่อน
สวยหิวหิวส้มตำหรือยังครับกินส้มตำก่อนไหม
หนูไม่หนูไม่โดนจันนะฉันดันฉัน
กระเป๋าอะไรหนูต้องกินข้าวก่อนไหม
หนูนะ
กินส้มตำก่อนไหมหิวหรือเปล่าครับ
เสียเส้นแล้วนะคุณลุกเลยครับ
นอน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 
หนูง่วงนอนหนูง่วงนอน
เออมีใครอุ้มอุ้มเขาหน่อยได้ไหมครับเออ
ครับนะครับลุกไว้ลุกไว้
ว่าจะโอนตังค์ให้ซอสแต่ซอสไม่น่าจำได้อะไม่เป็นไรดีกว่า
หนึ่งศูนย์
ให้ตังค์ซื้อขนมสักสองพันน่าจะจำไม่ได้แล้วแหละเออไม่เป็นไร
หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
คุณนายชอเขาอู้ครับดูก็รู้
จำได้น่ะ
จำไม่ได้หรือเปล่าเขาจำตัวเองไม่ได้
หนูจำของน้องได้น่ะ
ยิ้มเลยนะเนี่ยไม่มีลูกแล้วสวัสดีค่ะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับผิดชอบ ค่าทำขวัญและค่าใช้จ่ายอ่าค่ารักษาพยาบาลดีกว่า
หนึ่งหกศูนย์
เนาะ
ไม่ไม่มันก็ได้ครับแต่หนูต้องการรู้ตัวคนทำไงทำไมเขาไม่รับผิดชอบ
ฉันอยากรู้ว่าคนที่ทำผิด
อ่า ป้าคุยในวอลให้แล้วนะ
เขาจะรับผิดชอบได้อย่างไร
ตอนนี้ยังไม่มีใครยอมรับตรงนี้เลยอ่ะ
งั้นคุณตำรวจก็คือ
อย่างนี้ได้ไหมมีมีรูปพรรณสันฐาน
โอ้โหนี่เสียทั้งสอนอเลยนะครับถ้าไม่ยอมรับเนี่ย
ใช่ไม่ยอมรับ
จำ
อย่างนี้
คือเสียทั้งสอนอนะคะก็คือโอ้โหต้องแจ้งนักข่าวหรือเปล่า
ค่ะใช่ เรียรายเลยค่ะดิฉันเรียรายเลยนะคะ
เดี๋ยวนะลูกมันจะเป็น
ลูกหลานดิฉันเออเหรอขนาดนี้
เอาเอาเอาอย่างนี้ละกันเอาอย่างนี้ละกัน
รับไม่ได้ค่ะ แถมยังเป็นไอดอล
ป้าคิดว่า
อีกหน้าตาก็เสียโฉม
officer คนที่เขาอาจจะชนเนี่ยเขาอาจจะไม่อยู่นะตอนนี้หรือยังไงก็แล้วแต่
สวัสดีซอสสวัสดี
ค่าเสีย
เกิดเรื่องเมื่อกี้เลยนะป๊าป๊า
หาย เมื่อกี้เลยเหรอ แต่ป้าถามในวอลแล้วไม่มีใครยอมรับเลยนะ
เออพอจะจำได้ไหมว่าเอ่อลักษณะ
ตัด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 
หนูหนูจำได้ไหมหนูจำ
คุณคิดว่าเขาจะจำ
มีรูปถ่าย
ที่ไม่มา
ได้ไหมอ่ะรถอ่ะรถ
จำไม่ได้
คนโดนปล้นเหรออันนี้
คือเอาตรงๆเพราะว่าตอนเนี้ยมันมัน
หนูจำรถได้ไหม
มันเกิดเหตุการณ์แบบวุ่นวายไปหมดแล้ว
ว่ารถแบบไหนอ่ะ
รถรถรถบรรทับ
สวัสดีครับ
ถอยหลังแล้ว
คนที่ชนอาจจะไม่ได้
สีอะไรรถสีอะไรรถสีอะไร
รถสีดำ
รีบๆเจลเลยตรงนี้
ดำดำเลยเหรอ
มาแอบทำไมล่ะ
รถสี
นะท่านสารวัตร
เลี้ยงดีครับ
แล้วตะเข้ไปรับมาจากไหน ตรงที่จุดเกิดเหตุเลยเหรอ
อ๋อตรง ผมไปเจอตรงที่ตรงไอ้ทางเลี้ยวนะครับเลี้ยวเข้าสน
เขา
ตรงสะพานนะครับทางตรงไปสะพาน
เขาสลบเลยเหรอ
พอดีเพื่อน
ใครมันช่างชนผู้หญิงกันได้แล้วเนี่ย
เห็นไหม
จริงๆเลยเชียว
ใช่ไหมคะ
เด็กน้อย
เออถ้าไม่ได้พอผมไม่เจอในป่าชนี้
โอ้
สิ้นแฮไปแล้วครับ
บาท
คุณหรือเปล่าตะเข้คุณหรือเปล่า
แห่ไปแล้ว
โอ้ผม
เออทำไมผมรู้สึกว่า
ขับรถติดไฟแดงทุกครั้งครับผมไม่เคย
น้องเพียงแค่รถสีอะไรน้องบอกว่ารถสีดำแบบดำเลยนะ
มันดำทุกคัน
ดำสนิทเลยใช่ไหม
ครับตายกันแล้ว
ไม่ คันอื่นมันมี
ดำหลายคันนะลูก
ดำแบบเงาด้วยนะ
อ๋อดำแบบเงาด้วย โอ้โห
มันมันมีดำแบบว่า
ที่อยู่ในเหตุการณ์
แซมสีอื่น
นั้น
อะไร
เห็นไหมมีเห็น officer คนไหนแบบว่าขับรถผ่าน
ไม่เห็น
โอ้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 น้องนะลูก
เราไม่หยุดเลยทีนี้ โอ้ใจเย็นนะครับใจเย็นนะเดี๋ยว
คุณคุณคุณใจร่มๆครับ
ใจเย็นไว้นะ เดี๋ยวทุกอย่างจะโอเคนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังคุยกันอยู่นะ
เอา
โอ้ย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 มีขู่แล้วค่ะตอนนี้เอ่อดิฉันว่า
จิตเวชเลยครับ
ถ้าเราหาคนผิดไม่ได้เนี่ย
ตุยเดี๋ยวหนูตุยเดี๋ยวหนูตุย
เสียทั้งสอนอเลยนะครับเนี่ยถ้าหาคนผิด
แสดงเป็นปัญญาอ่อนใช่ไหมไม่ได้เป็นจริง เดี๋ยว เดี๋ยวว่าน้อง
โอ้โหตาย
รวยเลย
มันก็จะเยอะ
มันจะได้จบลงตรงนี้ดิฉันจะได้ไม่ต้องเอ่อจะได้รีบพาไปรักษาแล้วก็หาหมอเพราะว่าถ้านานกว่านี้เนี่ย
ใช่จะได้พา ไปเช็คสมอง
ใช่อาจจะหนักกว่านี้ก็ได้นะคะ
โอ้โห ตายกันแล้วอย่างนี้ต้องหา
เปล่าครับที่ผ่านมาแกล้งปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็น
หนึ่งพันทั้งสอนอนี่ผมหมดเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันไม่ไม่ต้องการหาตัวแล้วนั้นคนละหนึ่งพันทั้งสอนอเลยแล้วกันนะคะ
โอ้โหพระเจ้าประคุณลุนช่อง
ตอนนี้ในวอลกี่คนเนี่ยยี่สิบคนสองหมื่น
ไม่ต้องหาแล้วนะคะ คนผิดน่ะ
ผมต้องหาตัวมาด่วนเลยครับเนี่ย
เอางี้
หาแค่
ครับ
เงินมาจ่ายดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เนี่ย
ไอดอลระดับไอดอล
เอ่อ
kk หกเก้าใช่ไหม
เอ อผมผมอาจจะ
พี่ครับ
ให้ได้นะครับ
เจอกันที่โรงพยาบาลนะ
แต่ว่า ในจำนวนที่
แชร์
ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับผมอาจจะเป็น
คุณสารวัตร
ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ค่า
คุณสารวัตรคุณก็เห็น
ทีซีสแกนเช็คสมองเขาเนี่ย
โอ้โห มันมากกว่านั้นขวัญลูกหลานดิฉันกระเจิง ไม่ใช่แค่เพียงหนึ่งแต่เป็นถึงสามคุณไม่เห็นเหรอคะดิฉันยืนอยู่กัน
ต้องดำรงวินัยเลยนะครับท่านสารวัตรโอ้โห
โอ้
ขับชนแล้วหนีอย่างนี้
บ่ได้เด้บัตรเนี่ยไม่ได้
ตายกันแล้ว
ค่ะไม่ได้
โดนแน่นอนครับ
ดิฉัยอมรับไม่ได้
สลบครับเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวหนูเล่นเดี๋ยวหนูเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวถึงคิวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอซอจะคิวทองแล้วนะ เดี๋ยวไอซอจะคิวทองแล้วนะ เข้าใจตรงกัน
ฉันต้องการมากกว่านั้นค่ะ
อ่า
ค่าทำขวัญค่าซีทีสแกน
เรียกมาเลยค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลค่าทำศัลยกรรมใบหน้าและหัวเข่าก
ระเป๋าอะไรครับ
ตั้งได้เป็นไรไหมน่ะ
กระเป๋า
ตั้งน่ะ
สี่แปดสามค่ะ
คุณคุณ
เราให้ได้ไม่เกินนี้นะ ห้าพันนะใจเย็น officer ค่อยๆให้นะให้เขาค่ารักษาแล้วก็
คนละห้าพันไงคะในเมื่อที่หาตัวคนกระทำความผิดไม่ได้
ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวผมต้องขอสืบสวนเพิ่มเติมนะเพราะว่า
มัน ใช่
คุณจะใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
คดีมัน มันต้องใช้เวลานะครับ
ใช่ครับต้องเช็ค
นานเพียงใด
เจ้าหน้าที่ทุกนายครับ
ใช่เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่แต่ละคนก็ งานอยู่ด้วยครับจะเรียกรวมตอนนี้ก็คงลำบากครับอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย
แต่นี่เจ้าหน้าที่กระทำผิดต่อลูกหลานดิฉันนะคะ
ก็ขอ
คุณจะให้ดิฉันมองข้ามผ่านแล้วก็รอคอยอย่างไม่มีความหวังอย่างนั้นหรอ
ขอจดบันทึกไว้ก่อนได้ไหมครับ
หนู
ครับงั้น
คุณควรที่จะ
จะรู้ได้ไงว่ามันจะ
เดี๋ยว
ระบุระยะเวลามาหรือเปล่า
ได้ตอนไหนอ่ะ
เอางี้ลูกลูกไอรีนป้าเนี่ยเดี๋ยวป้าเป็นคนรับเรื่องไว้เองนะป้าเป็นของคดีเองเดี๋ยวป้าจะเดินเรื่องให้ถึงที่สุดเลยโอเคไหม
เป็นไอดอล เฮียเรื่องใหญ่เลยเหรอ แค่แค่กูล้มกูโมโหจักรยานตัวเองกูเรื่องใหญ่เลยเหรอ
สุดยอดมากครับขอโทษนะ คนจริงก็ทิ้งแดง
ต้องทำการสืบลายนิ้วมือแล้วก็คราบเลือดตรงพื้นอีกมันมันหลายอย่างนะ
แค่กูถีบจักรยานตัวเองทิ้งไปเลย
ใช่
อาจจะต้องไปตรวจกล้องวงจรปิดที่แถว
จ้า
หนูให้เวลา
ไฟแดงด้วย
แถว
ถึงสามทุ่มนะคะ
นั้นด้วยมันจะมีร้านค้า
สามทุ่มทันไหมคะ
สามทุ่มเท่านั้น
เอาเป็นแบบนี้ดีไหมผมอ่าห้าพันรับผิดชอบค่าเสียเวลาและ อ่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นไปก่อนโอเคไหม
ถ้า จาจ้า ถ้าจาจ้าดีใจร้านอยู่แถวเนี้ยเรียกมา
กระเป๋าเลยนะครับ
เอายังไงดีไอรีน
เลยสนุกแน่
แล้วตัวคนผิดเราจะรู้ไหมคะ
สี่แปดสามค่ะ
เอ่อตัวคนผิดอาจจะต้องเอ่อใช้เวลาในการตรวจสอบ
ให้เวลาถึงสามทุ่มนะคะ
นี่ลูกป้าจะเดินเรื่องเต็มที่นะโอเคไหมเพื่อ
เดี๋ยวดิฉันจะกลับมาใหม่ค่ะ
สี่ห้าแปด
หาคน
สี่แปด
ใช่ไหมครับ
กระทำความผิดมาให้
สี่แปดสามค่ะ
นะลูกนะ
สี่แปด
ได้
ไม่ต้องกลัว
สามนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
น้องน้องบอกหนูต้องพาไปสแกนสมองแล้วอ่ะ
หนูไม่อยากตายอ่ะ อุ้ยหนูไม่มีข้าว
หิวข้าว
ดูแลน้องดีๆนะ
หิวข้าว
น้องน้องหิวข้าวแล้วครับ
อันนี้เดี๋ยวป้าจัดการเอง
หิวข้าว
มีกับข้าวไหมคะ
หนูหนูหนูจำเลขกระเป๋าได้หรือเปล่า
กระเป๋ากระเป๋าอะไรครับ
นั่น นั่นหดสุดนั่นหด
มี
หนึ่งหก
สุด
ส้มตำจานเดียว
ศูนย์
จะตายจะตายไม่อยากเสียเงินไม่ฉันจะไม่
อ่ะจดไปแล้วกัน
ตะเข้เดี๋ยวผมฝากด
เสียเงินค่าโรงพยาบาลไม่ฉันจะไม่เสียูเงินค่าโรงพยาบาลเร็วเร็วฉันจะไม่เสียเงินค่าโรงพยาบาลฉันจะกินฉันจะ
สนด้วยนะหมายถึงว่าเดี๋ยวไปพักร้อน
ครับผมสบายมาก
กินข้าวฉันจะ
กัน
อยู่แล้วครับ
กินข้าวแล้วฉันจะกินข้าวฉันจะต้องไม่ตาย
ใช่ใช่ถ้ามีเรื่องอะไรก็
โอเคดิฉันฝาก
ห้ามตายอย่าห้ามตายไอ้ตอนจะ
ฝากรับเรื่องไว้ก่อนนะ
สารวัตรและ
เพิ่งตาย
รีพง report
คุณตะเข้และและคุณต่างๆ
ครับผม
ฝาก
นานาตรงนี้
โอเคครับ
ป๊าป๊าไว้ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
สบายมากครับ
สะสาม
ฝากไว้ผม
ครับครับ
ทุ่มนะคะ
โอเคโอเค
หาตัวคนผิดมาลงโทษให้จงได้ค่ะ
ครับผมเลยครับปรับนี่
ได้ครับได้ครับขอโทษ
โอเคครับผม
ปรับทั้งสนเลยครับแต่
ด้วยนะครับ
ครับ
เว้นผมไว้คนหนึ่งครับเพราะผมนี่เป็นคนเจอเขาครับสุดยอด
แล้วนะเดี๋ยวโอ้ย
กินใครใครดูดอะไรแถวเนี้ย
กินหรือ
ขาปูอะลูก
คือดูดอะไรหรือเปล่า โอเค
ไหวไหมอ่ะ
ไหวไหมซอสช้อปปิ้งเลยช้อปปิ้ง ไหวไหมซอสเอ็งเดินไหวไหม
นอนแทบจะไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ หลานฉัน
เมื่อวานเจอนะสี่ดาววันนี้จะ
ไปกันดีกว่า ตำรวจทำร้ายประชาชน
นั่นน่ะบอล เอาไปไม่ได้นะ
ไม่แต่รถเธอมันไม่ไม่มีไอ้นี่ไม่ใช่